สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรามาลองกินหมูย่างเกาหลีทแวจีบูโกกิ เพิ่งเคยซื้อมาครั้งแรกห่อละ39 บาทคือแบบ มันไปกินหมูกระทะ เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้มันเป็น feel เหมือนกันหรือเปล่าไงอยากกินไงหมูย่างเกาหลีไง39 บาทนะ เดี๋ยวมาลองกินครั้งแรกกันมาดูว่าเป็นยังไงมันจะอยู่ตู้กดเซเว่นนะโอ้มีตาธงเกาหลีด้วยนะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่า ให้ ก่อนอุ่นก็ให้เจาะรูฟิล์ม3รู แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันก่อนรับประทาน มันสรุปมาแบบงงๆนะเจาะรูแล้วก็ เหรออุ่นรับประทาน ประมาณ step อย่างนี้นะมั้ง น้ำหนักเท่าไหร่วะ เพิ่งเคยซื้อมาครั้งแรกนะเนี่ย น้ำหนัก80 กรัมนะหมู80 กรัมห่อละ39 บาทเซเว่นก็มีนะอันนี้กดมาจากตู้กด ใช่โอเคเดี๋ยวลองเอาไปเวฟก่อนนะ เขาเขียนไว้นะว่าเวฟกี่นาที เป็นอย่างนี้เลยดูข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวลองแล้วกันเดี๋ยวลองไปเวฟก่อนแล้วเดี๋ยว แกะให้ดูก่อนเลยดีกว่าเนาะว่าข้างในมันเป็นยังไงฟิล์ม3ชั้นเป็นยังไง นี่นะเพื่อนๆครับมันจะเป็นแบบอ๋อนี่เขามั้งเขาเรียกว่าฟิล์ม3ชั้นเขาบอกให้เอาเจาะรูแล้วก่อนเอาไปเวฟแล้วก็ใช้ น่าใช้ไม้จิ้มฟันเจาะ3รูเขาเขียนอย่างนั้นน่ะ1 2 3ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวลองเอาไปเวฟดูแล้วเดี๋ยวลองมาเปิดกันดูอีกทีว่า หน้าตามันเป็นไงรสชาติจะอร่อยไหมโอเคฮะขออนุญาตไปเวฟก่อน แป๊บ โอเคฮะก็ไปเวฟไฟกลาง2 นาทีฮะ ดูดิไอเต็มเลยเพื่อนๆแกะมาดู หมูเกาหลีทแวจี บูโกกิ ชื่อแปลกๆ โอเคนะถ้าเสียงมันเบาขอโทษ <laughs> ลืมหยิบไมค์มานี่นะเราหลังจากเราไปเอาเวฟมาเสร็จใช่ไหม2 นาทีไฟกลาง ก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้เลยทเวจีบูโกกิในราคา39 บาทมีเท่านี้แหละครับ39 บาทแต่ว่ามันน่าจะอร่อยนะเพราะว่ากลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะเพื่อนๆก็ไม่ต้องคลุกหรอกมั้งหรือว่าไงคลุกอีกหน่อยก็ได้นะ เขาบอกเขาก็เขียนว่าให้เจาะรู3รูแล้วก็ ไม่ได้เขียนบอกว่าให้เอาไปเวฟนะเขาก็เขียนแบบสรุปแบบงงๆก็คงจะประมาณว่าเอาไปเวฟก่อนเนาะแล้วก็เอามาคลุกให้มันเข้ากันเพราะมันจะมีซอสอยู่เห็นไหม ก็39 บาทเนาะถ้าอยากกินหมูเกาหลีก็เอ้ยมันก็39เนาะก็ดูไม่น้อยไม่เยอะเนาะแต่มันถ้ามันอร่อยมันก็โอเคนะเดี๋ยวลอง ให้ คนที่ชอบกินอาหารเกาหลีใช่ไหมฮะโอเคคุณโบนี่เองเนี่ยแป๊บนึงครับ มาแล้วครับให้เขาชิมเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะดู
อยากกินหมูย่างเกาหลี
อืมหอมนะเหมือนแบบกลิ่นซอสเกาหลีเลยนะ
ไง ใช่เกาหลี
หอมหอม
โอเคลองชิมดู
ชิมดู
สีแบบเกาหลีจริงๆอ่ะ
สีดูแบบจัดจ้านนะดู ลองชิมนะ
กินเลย จริงก็ว่ากินกับคงกับข้าวได้นะ
อืม
เป็นไงบ้างรสชาติเขาเป็นไง
หมูก็นุ่ม
นุ่มไหม
ๆนุ่มๆซอสมันอธิบายไม่ถูกแต่อร่อยนะ มันออกหวานๆเผ็ดๆหน่อย
หรอก็มันเขียนรูปมันมีรูปพริกมาด้วยนะตรงหน้าปกเห็นนะเพื่อน
ๆใช่
นี่ มันแบบ เขาเขียนว่าน่าจะมีความเผ็ดแต่มันออกหวานๆใช่ไหม
ใช่ ตามสไตล์ซอสเกาหลี
ก็ตาม สไตล์ซอสเกาหลีนะเราโอเคไหมว่า
โอเค
39 บาทดีไหม
ดี
ดีนะ
อร่อย
มันเป็นอาหารเกาหลีใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
คือรสชาติเหมือนเกาหลีใช่ไหมมันจะออกหวานๆใช่ไหม
เหมือนค่ะเหมือนค่ะ
โอเคงั้นก็แสดงว่าผ่านเนาะ
เยี่ยม
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
แบบพอนึกถึงอยากกินอาหารเกาหลีพอกินหมูเกาหลีนี้ไปรู้สึกเป็นไงบ้าง
นึกถึงก็ได้อยู่นะ
ได้กินกับข้าวเนาะ
อืม
เนี่ยเราก็เวฟข้าวไปละโอเค
ช่วยได้ช่วยได้อยากกินแบบว่าไปกินปิ้งย่างเกาหลีไง
เนาะ อยากกินปิ้งย่างเกาหลีแต่กินนี้ก็พอทดแทนได้เนาะ
ใช่ ได้อยู่
39 บาทครับก็ไปลองดูตามเซเว่นหรือว่าตู้กดเซเว่นนี่ผมกดมาก็หน้าตาอย่างนี้39
ใช่
บาทก็นี่ครั้งแรกก็ลองเอามากดลองมากินดูเราก็ไม่ได้อะไรหรอกเราแค่มาแบบมาแนะนำดูว่าเฮ้ยหมูเกาหลีมันโอเคไหมอะไรเงี้ยที่ในราคา39 บาทฮะก็ประมาณนี้ในปริมาณ80 กรัม โอเคเนาะถือว่าโอเค
โอเค
ครับก็ประมาณนี้ฮะถ้าหวังว่ามีประโยชน์ก็ขอบคุณมากครับผมสบายสบายสไตล์เราครับสวัสดีบ๊ายบาย
ดีค่ะ
ดีครับ